สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจจะทำเป็นเมนูแกงกระดูกซี่โครงหมูใส่มะเขือนะครับวัตถุดิบซี่โครงหมูซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปต้มให้นุ่มก่อนแล้วค่อยนำมาแกงนะครับ ถัดมาเป็นใบกะเพราครับ พริกหยวกหั่นเฉียง พริกแกงแกงเผ็ด พริกแดงจินดาหั่นเฉียง เกลือ น้ำปลา ผงปรุงรสรสหมูนะครับ แล้วก็มะเขือเปราะ มะเขือเนี่ย ผ่าแล้วก็ให้เราแช่ไว้ในน้ำเกลือนะครับมะเขือจะได้ไม่ดำ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ตั้งน้ำนะครับใส่เกลือลงไป หลังจากนั้นก็นำกระดูกซี่โครงลงไปตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะครับ ที่เราต้องต้มก่อนเพราะว่ากระดูกซี่โครงมีความเหนียว ถ้าเรานำไปแกงเนี่ย เขาจะเหนียวไม่อร่อยนะครับ นี่ก็ทิ้งไว้ รอให้น้ำเดือด คอยช้อนฟองออกนะครับ ช้อนฟองออกให้หมดนะครับ หลังจากช้อนฟองออกหมดเราก็หรี่เป็นไฟอ่อน แล้วก็ทำการ ต้ม จนกว่ากระดูกซี่โครงของเราจะนิ่มค่อยนำมาแกงนะครับ น้ำมันหมูนะครับ นำเครื่องแกงลงผัด ผัดเครื่องแกงหอมดีแล้วก็ตามด้วยซี่โครงหมูนะครับที่เราต้มไว้จนนิ่มแล้ว น้ำซุปที่เราต้มซี่โครงไว้นะครับ เพิ่มความเข้มข้น มะเขือเปราะครับ พริกหยวกนะครับ ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะครับ ปรุงรสนะครับด้วยผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลานะครับ ถ้าใครจะชอบออกหวานนิดๆก็ ให้เติมน้ำตาลลงไปนะครับ ทีนี้เราก็รอ ให้มะเขือนิ่มนะครับ พอปรุงรสชาติได้ที่ตามด้วยพริกแดงจินดาหั่นเฉียงนะครับถ้ามีพริกชี้ฟ้าก็ใช้พริกชี้ฟ้านะครับ แต่ที่ครัวผมส่วนมากจะเน้นเป็นพริกแดงจินดา ถ้าใครชอบมะเขือกรอบๆตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ตอนนี้มะเขือเรานิ่มได้ที่แล้วนะครับตบท้ายด้วยใบกะเพรา เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แกงกระดูกซี่โครงหมู ใส่มะเขือฝีมือครัวเที่ยวตามใจครับ เดี๋ยวไปชมหน้าตากันในชามครับ ครับนี่ก็คือเมนูแกงกระดูกซี่โครงหมูใส่มะเขือฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆปลาเค็มสักนิดดีสุดยอดเลยนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe teawtamjai dotcom ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ